กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
มาริซาคลินิก Miracle Life Miracle Face
ผมสวยด้วย Harris ผมสวยวันนี้ที่ ไลน์ แอด at Harris Shopee และ Eve and Boy ทุกสาขา ผมสวยด้วย Harris
หน่วยลับเฉพาะกิจ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะวันนี้แหนนะจ๊ะนะคะจะพามานะคะปิดท้ายสองเทปสุดท้ายของปีใหม่นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะต้อนรับปีใหม่ของเรานะคะ
ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
เรื่องราวทั้งหมดที่เราเลือกแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาจบลงที่วัดโพ
วัด ค่ะ
หรือวัดพระเชตุพน
วิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
เพราะเรื่องราวนี้เยอะแยะมากเลยมีที่มาที่ไปหมดแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังเรียกว่าทั่วโลกเลยนะคะอาจารย์
ทั่วโลกวัดนี้เนี่ยมันมีไฮไลท์หลายอย่างด้วยกัน
ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปรับทราบเรื่องราวของวัดโพนะคะหรือวัดพระเชตุพนนะคะกับอาจารย์นุดีนะคะซึ่งเก่งแล้วก็เป็นคนที่คุยประวัติศาสตร์ที่สนุกที่สุดที่เท่าที่เนี่ยนะจ๊ะเคยคุยมาเคยอะไรมาติดใจอาจารย์มากเลยเนี่ยตามพวกเราสองคนมันเลยค่ะ
ค่ะ
เรามาเริ่มจุดแรกเลย
ค่ะ
อาจารย์คะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับคำว่า
ยักษ์
ยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพตีกันจนแบบลาบเป็นท่าเตียน
ต้องบอกก่อนคำว่าท่าเตียนเนี่ยมันมีสองความหมายหนึ่งในสมัยก่อนเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวเมื่อทรงมีพระราชโอรสจะเดินพระชนษาสิบสี่พรรษาแล้วเนี่ยต้องออกมาตั้งบ้านอยู่ข้างนอกเพราะข้างในคือเป็นที่ประทับของถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเมียลูกสาวพี่สาวน้องสาวเมืองแห่งผู้หญิง ผู้ชายคนเดียวที่เข้าได้คือพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นดังนั้นเนี่ยรอบๆนี้ทั้งหมดจะเป็นที่ตั้งวังของลูกๆถ้าสมมุติว่าเป็นลูกชายคนสำคัญให้อยู่ในจุดยุทธศาสตร์เช่นในสมัยก่อนวังตรงหน้าวัดเลียบตรงปากคลองตลาดมีไว้ดูแลพระนครทางตอนใต้วังตรงป้อมพระสุเมนมีไว้ดูแลพระนครทางตอนเหนือเพราะตรงจุดพระบรมราชวังเนี่ยคือหัวใจท่านทำกรุงเทพเนี่ยเป็นแทนลำตัวพญานาคหัวพญานาคคือบรมภูหางพญานาคคือปากคลองตลาด
อ๋อ โอ้ท่านมีกลางแผนที่เลยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงหัวใจพญานาคคือพระบรมราชวังแล้วต่อมาเนี่ยมันมีหนังสือบางเล่มที่กล่าวว่าเกิดไฟไหม้ตรงบริเวณนี้ทำให้ตรงนั้นโล่งเตียนจึงเรียกว่าท่าเตียน
และอย่างที่เราเห็นยักษ์เนี่ย
ค่ะ
สองตนนั่นคือยักษ์ก็เปล่าคะ
สองตนที่เป็นปูนเมื่อกี้ไม่ใช่ยักษ์สองตนนั้นคือเป็นตุ๊กตาจีนทำถวายให้รอหนึ่งอ่ะรอสามรอสามไม่ใช่รอหนึ่ง
อ๋อทุกคนคิดว่าใหญ่ๆตอนนั้นคือยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพ
โนไม่ใช่ยักษ์ สังเกตว่าตุ๊กตาตัวนี้ใส่หมวกทรงกระบอกเหมือนฝรั่ง
อ๋อ
หมวกเหมือนทรงชาลีแชปปินนะฮะใส่หมวกทรงกระบอกงั้นเพราะตัวนั้นนะคือมาโคโปโลมาโคโปโลเนี่ยเป็นยุโรปคนแรกที่เข้ารับราชการในเอเชียรับราชการในราชวงศ์จีนแต่จริงๆและที่แท้จริงนี่คือยักษ์วัดโพ
ค่ะ อืม ที่เราเห็นตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าองค์จริงๆน่ะคือนี่
ค่ะ ไม่ใช่ นี่แล้วก็เขาว่ากันว่ามีการตอกตะปู ไว้ที่หน้าแข้งไม่ให้ท่านออกไปรบกวนชาวบ้านเขาอีกมันจะมีวัดอีกวัดหนึ่งที่มีตำนานเรื่องอย่างเงี้ยที่วัดประไมที่เกาะเกร็ดชาวบ้านเกาะเกร็ดสมัยก่อนเนี่ยพอตกคืนค่ำมาเนี่ยเขาไม่กล้าเดินผ่านวัดแล้วบอกผีดุ
อืม
จนมีอยู่วันหนึ่งเกิดฝนตกหนักชาวบ้านเขาก็เห็นเป็นคนวิ่งเข้าไปในพระอุโบสถกลัวจะเป็นโจรเพราะวัดนั้นวัดรอห้าสร้างเหมือนกันวิ่งตามเข้าไปปรากฏว่ารอยน้ำรอยโคลนเนี่ยไปอยู่ที่เทวดาและเทวดานั้นเปียกทั้งองค์
โอ้โห
เปียกอยู่องค์เดียวด้วยทางเจ้าวาดในสมัยนั้นเลยทำตะปูตอกหน้าแข้งไว้สองข้างไม่ให้ท่านออกไปเดินอีก
แล้วท่านมีแล้วแล้วมีแล้วมีต่ออีกไหม
ไม่มีอีกเลยตั้งแต่นั้นมันก็เลยเงียบสงบอีกเลย
มีเลย โอ้ถ้าจะวิ่งเล่นก็อดวิ่งเล่นเลยนะอืมจะไปหานางฟ้าบอกกับมิโล
ใช่ ที่พี่แหนบอกสวยเนี่ยตรงนี้คือหอไตรถ้าเปรียบเทียบในปัจจุบันหอสมุดประจำวัดเก็บพระไตรปิฎกพระธรรมวินัยต่างๆคือในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีกระดาษเราใช้ใบลานซึ่งการเขียนใบลานเรียกการจานคือเอาเหล็กแหลมๆเนี่ยกรีดลงไปในใบลานซึ่งต้องต้องทนุถนอมต้องเบามือแรงมากไปก็ขาด
มาก โอ้ ใช่
แล้วเสร็จปุ๊บเขาจะเอาสียางรักเนี่ยหรือน้ำหมึกน้ำมันราดลงไปแล้วเอาผ้าเช็ดเพื่อให้เอายางรักเนี่ยลงไปอยู่ในร่องที่เรากรีดไว้ และอีใบลานพวกนี้พอมันแห้งมากๆมันจะกรอบพังแล้วแมงกินง่ายหอไตรในสมัยก่อนจึงตั้งอยู่กลางน้ำหนึ่งให้ไอน้ำระเหยขึ้นทำให้ใบลานไม่กรอบสองกันมดกันแมลงต่างๆแต่ต่อมาเนี่ยรัชกาลที่สามทรงสร้างอันนี้ขึ้นมาถมบ่อ
อื ม
เพราะเรามีการใช้กระดาษกระดาษมันเกิดขึ้นที่เมืองจีน
อ๋อเรียกว่าได้ลอกพระไตรปิฎกมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทุกอย่างที่สร้างนะคะอาจารย์คะล้อกันหมดเลยคือหมายถึงว่า
ค่ะ
คือเข้ากันหมดเลยทั้งหมดเลยคือไม่ใช่ว่าต่างคนต่างคิดต่างทำไม่ใช่ดูจากดอกหรือจากจากลายต่างๆนะคะอาจารย์มันช่างแบบ
มันเข้ากันหมด
วิจิตร
ถ้าเอาง่ายๆไอ้ของพวกนี้ถ้าเปรียบเทียบคือมันคือขยะ
วิจิตรมากค่ะ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยพอกระเบื้องมันพังปุ๊บเนี่ยเขาโยนทิ้งน้ำ
อืม
รัชกาลที่สามเห็นเขาโยนทิ้งน้ำแล้วท่านบอกเสียดายท่านบอกเห็นพวกกุลีมันขนทิ้งน้ำแล้วเสียดายใจจะขาด
ไม่ท่านท่านท่านรอบรู้ทุกอย่างเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ก็คือถ่วงเรือมาไหมคะ
ถ่วงเรือมาเหมือนกัน
ถูกไหมคะถ่วงเรือมาแบบที่มีค่ามาก
คือ ถูกไอ้พวกนี้คือสิงโตอย่างที่บอกว่าตามหลักฮวงจุ้ยสิงโตถ้าคุณจะบูชาเอาสิงโตไว้หน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นสองเพศหนึ่งอันนี้คือตัวเมีย
ตัวดูตรงไหนคะตัวเมีย
ตัวเมียมีน้องใช่มีลูก
ตัวเมียมีน้อง ตัวเมียมีลูกอย่างนี้ตัวเมียมีลูก
ใช่แต่ตัวผู้จะไม่มีลูก
ต้องคู่เสมอ
คู่เสมอแต่ถ้าเกิดจะเป็นผู้เหมือนกันต้องตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็ก ที่หนูบอกพี่แหนว่าที่นี่คือมหาลัยเปิดแห่งแรกของประเทศไทยเพราะรัชกาลที่สามตอนที่ท่านทรงมาบูรณะที่เนี้ยรอสามท่านกลัวว่าวิชาความรู้พวกนี้มันจะหายไปจึงทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คนมีความรู้ทุกด้านมารวมกันและถวายสัตย์สาบานว่าจะไม่ปิดบังความรู้ใดๆทั้งสิ้นรัชกาลที่สามสั่งให้เอาความรู้เนี่ยสลักลงในจารึกจึงเป็นที่มาคำว่าจารึกวัดโพและที่สำคัญอย่างตรงนี้ฤาษีดัดตนเหล่านี้ที่เราเห็นกันไปเนี่ยนะคะคือต้นกำเนิดท่าโยคะ
เรือไม่ต้อง ใช่เลยแล้วอะไรรู้ไหม ไอ้อย่างเนี้ยคือของแท้ของของที่แบบ
อันนี้คือของแท้อ่าฮะ
original เตรียมเป็นแบบว่าเออแตกๆไอ้อย่างเงี้ยคือของใหม่
ดำดำใหม่ๆอ่าของใหม่
ใช่ไหมคะนี่นะคะมองมุมไหนก็สวยทุกมุมอาจารย์คะทำไมมองแหนมองอันนี้ทำไมเจดีย์ดูเบี้ยวๆคะเบี้ยวไหมคะเนี่ย
จ้ะ ไม่เบี้ยวสายตามันหลอก
ดูสิเหมือนเบี้ยวเลยอ่ะ
ตามละ แต่ถ้าเจดีย์ที่เบี้ยวโซนอยุธยาตอนนี้หลังจากน้ำท่วมปีห้าสี่โบราณสถานเสียหายหมด เพราะเนื่องจากว่าในสมัยก่อนเนี่ยฐานเจดีย์เราไม่มีคานรากที่เป็นปูน
อ๋อมันตั้งแต่แผ่นดินใช่ไหม
เราใช้ซุง เราใช้ซุงขนาดสองสามคนโอดเนี่ยมานอนเรียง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 แล้วทำเป็นบล็อกบล็อกบล็อกและตรงบล็อกว่างเนี่ยอัดหินอัดดินลงไปพอนานวันเข้าซุงมันเปื่อย
อ๋อสูงยั้ง
ซุงก็ทรุดตอนรสี่จะสร้างวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเนี่ยรสี่บอกว่าถ้าใช้ซุงวันหนึ่งมันก็พัง ท่านบริขอรับบริจาคไหน้ำปลา ไหกระเทียมเอามาบรรจุแต่ปรากฏว่าบอกขอบริจาคไอ้คนไทยก็ก็ไปลือกันว่ารอสี่เนี่ยจะขนสมบัติใส่ไหหนีฝรั่ง
อ๋อเหรอเหรอ
เพราะตอนนั้นฝรั่งมาเริ่มเข้ามาวุ่นวายในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรสองบอกว่า
เมาไปเรื่อยนะ
เมาส์ไปพอรสี่รู้เข้าหูเสร็จปุ๊บบอกตายแล้วถ้าเกิดคนไทยคิดอย่างนี้วันหนึ่งหน้าพื้นวัดเป็นรูแน่ ก็เลยบอกวันที่จะบรรจุเอาของใส่ในไหเนี่ยให้ประชาชนมาช่วยกันกรอกทรายใส่ไห
ให้เป็นสักขีพยาน
เพื่อให้รู้ว่าในเนี้ย
นี่บอกตรงมาไอ้เรื่องเมาอย่างนี้มันก็มีมานานแล้วนะเออ
อ่ะคราวนี้มาถึงศาลารายด้านหลังซึ่งเป็นจุดที่ทำให้เขาเรียกว่าวัดโพเป็นมหาลัยเปิดพูดง่ายๆตรงนี้คือหอสมุดแหละที่เรียงๆรอบๆอยู่เนี่ยที่รัชกาลที่สามสั่งให้จารึกลงในแผ่นศิลาด้านหลังที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือเกี่ยวกับตำราแม่และเด็กเลี้ยงลูกยังไงลูกเป็นซาง กินยาอะไร
โอ้ย
ลูกขี้เขียวต้องทำยังไง
อ้าวอย่างนั้นอยากให้ทุกคนนะคะจริงๆแล้วไม่ต้องไปซื้อตำราอ่านเลย
ค่ะ ที่นี่
มาเก็บตำราที่นี่เลยค่ะลูกลูกร้องไห้
แต่ แต่ภาษามันยาก
ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนลูกทำได้
ตัวเขียนตัวเขียนมันอ่านยากมาก
เหรอ
ใช่ค่ะพูดง่าย
มีมีแปลไหมมีแปลไหม
ๆไม่มี
ต้องมาแกะเอา
พูดง่าย ตำรายาพวกนี้มันอยู่ในตามร้านสมุนไพรเลยค่ะ อันนี้ตุ๊กตาหินเนี้ยที่โดยมากคนจะเข้าใจว่ามันคือยักษ์วัดโพ
อืมเข้าใจกันใช่ไหมคะ
ใช่แต่จริงๆแล้วมันคือตุ๊กตามาโคโปโลหรือตัวอับเฉาถ่วงเรือมาตุ๊กตาหินเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนๆก็ตามพวกนี้คือตัวอับเฉาถ่วงเรือทั้งหมดตุ๊กตาหินเนี่ยจะมีสามแบบหนึ่งฝ่ายบู๊ฝ่ายบุญดูไงฝ่ายบู๊คือพวกนักรบอะจะถืออาวุธทั้งหลายแหล่อันนี้
นี่ฝ่ายบู
อันนี้ฝ่ายบุญฝ่ายบุญถือตำราคัมภีร์
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ถามนิดนึงของพวกนี้ที่เขาถ่วงเรือมาเนี่ยเป็นของมีค่าของเขาไหม
ไม่พูดเอามาเป็นของที่ระลึกให้รัชกาลที่สามเพราะในฐานะคู่ค้าอย่างดี
พูดง่ายๆพูดง่ายๆคือของที่ระทึก
อ่าของที่ระลึกที่ระลึกที่ระลึกอ่า
อืมเอาที่ระลึกเอาที่ระลึกที่ระลึกไว้
แต่ที่เป็นขยะจริงๆแต่เดิมไม่ต้องการเนี่ยคือหินเนี้ยเนี่ยอย่างสี่ก้อนเนี้ยเนี่ยไอ้สีนี้เลยเนี่ยเนี่ยคือเซตมาจากเมืองจีน
อย่าลืมนะ อันนี้คือใช่เลย
เนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยสีเนี้ยนี่คือของเดิมที่มาจากเมืองจีน
โยนทิ้งๆไว้
ทิ้งทิ้งไว้คือสินอย่างที่บอกสินค้าพอของเราขึ้นเรือปุ๊บมันหนักอยู่แล้วว่ะหินก็เลยทิ้งไว้เพราะธรรมชาติของเรือลำใหญ่เนี่ยมันต้องมีอะไรถ่วงเรือกันโคลง
อื ม แล้วแล้วอย่างนี้ก็คือ
เหมือนกัน
ถ่วงเรือเหมือนกันหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าของพวกนี้มันจริงๆแล้วไม่ได้ว่าจริงๆแล้วกะเป็นของกำนัลด้วยแหละแต่ว่าเอามาเพิ่มน้ำหนักขึ้น่
ถูก ใช วัดนี้เป็นวัดที่มีเจดีย์เยอะที่สุดในกรุงเทพและในประเทศไทยด้วยซ้ำ
ถ่ายมุมไหนก็ถ่ายแบบไม่จบมาเดินตามรอยก็ไม่รู้ใช่หรือไม่ใช่
อย่างเนี้ยเจดีย์ตรงเนี้ยอยู่กันเป็นฐานๆเนี้ยเขาเรียกเจดีย์หย่อมเขาเรียกว่ากองกองอยู่รวมกันอย่างเงี้ยฐานหนึ่งมีหลายองค์แต่ถ้าเกิดตั้งองค์เดียวเดียวเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเจดีย์รายอย่างเงี้ย ราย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 ใช่เรียงรายรายล้อม
รายรอบรายรอบ อันนี้เป็นหย่อมหย่อมกระจุกกระจุก
อ่า และเจดีย์ทรงนี้เรียกว่าเจดีย์ทรงย่อมุมไม้สิบสอง
อืม
สังเกตว่ามันมีสี่มุม มุมละสามหยัก
อืมอืมอืม
สามสี่สิบสอง
อันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ตรงกลางเนี้ย มันมุมละห้าห้าสี่ยี่สิบ
อาจารย์คะบางครั้งเนี่ย ถ้าความสงบอ่ะมันก็ไม่ได้ว่าแปลว่าความเงียบอย่างเดียว แต่ว่าความสงบของแหนนะคะของพี่แหนเนี่ยมันคือความสบายใจ บางทีเรามองสิ่งไหนเนี่ยเราจ้องไปจริงๆแล้วเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่มันหาจุดจบความสวยไม่ได้ มันอยากจะมองเขาตลอดไปเหมือนที่ข้างหน้าเนี่ยคือเจดีย์ของพระศรีสุริโยไทยใช่ไหมคะ สวยจริงๆ
ในมุมอย่างอย่างหนูเนี่ยถ้าสมมติว่าอย่างอย่างมุมสงบของหนูที่หนูโปรดที่สุดคืออยุธยา หนูชอบไปวังโบราณตอนเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยไปนั่งเงียบๆแล้วจินตนาการ คือนึกถึงในช่วงเวลาที่มันยังดีอยู่ พระเจ้าตากทำไมถึงเลือกกรุงธนบุรีพระเจ้าตากบอกว่ากรุงธนเมืองขนาดเล็กกำลังท่านพอเหมาะสองใกล้ทะเลเกิดเหตุอะไรก็ตามท่านอพยพไปทันหนีไปจันทบุรีตั้งมั่นที่นั่นได้แต่พอรอหนึ่งท่านขึ้นครองกรุงเทพปุ๊บท่านเจตนาต้องย้ายมาฝั่งนี้เพราะหนึ่งฝั่งธนมันแคบเพราะตัววังเองเนี่ยมีวัดขนาบข้างสองวัดวัดอรุณกับวัดโมลี ขยายเมืองออกไปไม่ได้สองเมืองธนบุรีเป็นเมืองอกแตกคือแม่น้ำผ่ากลางเมืองถ้าข้าศึกมาทางน้ำเนี่ยเรารักษาเมืองไม่ได้สามกรุงธนบุรีเป็นเมืองหัวโค้งของแม่น้ำท้องคุ้ง พอน้ำมาฝั่งธนตลิ่งจะพังแต่ฝั่งนี้แผ่นดินจะงอก
อ
ดังนั้นืเดิมเลยตรงนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนชาวจีน
ม อ๋อเหรอคะ
คนจีนอยู่ที่นี่มาก่อนในสมัยกรุงธนแต่พอเราหนึ่งจะสร้างกรุงเทพปุ๊บท่านโปรดเกล้าให้ย้ายชาวจีนพวกนี้อพยพอยู่ปากคลองวัดสำปื้มถึงท้ายคลองวัดสามเพ็งต่อมารัชกาลที่ห้าตั้งชื่อถนนเส้นนั้นว่าเยาวราชทุกอย่างรอหนึ่งดำริว่าฉันจะสร้างกรุงเทพเหมือนเมื่อครั้งบ้านเมืองยังดีอยู่แล้วตั้งชื่อกรุงเทพเป็นเมืองหลวงที่ชื่อยาวที่สุดในโลกกรุงเทพมหานค
นคร
รบวรรัตนโกสินทร์แต่ต่อมาเปลี่ยนเป็นอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ใส่ชื่อกรุงเก่ามาด้วยอยุธยา
อันนี้มีเหตุผลไหมคะทำไมถึงต้องยาว
ชื่อเป็นสิริมงคลอยู่ในกรุงเทพมหานครที่ว่า
ๆอ๋อ
เมืองแห่งเทพมหานครอันยิ่งใหญ่แห่งเทพ
อ๋อ
อมรรัตนโกสินทร์รัตนะแปลว่าแก้วอัญมณี มหินทราอยุธยาเมืองที่ไม่มีใครรบชนะได้เพราะคำว่าอยุธยาหมายถึงไม่มีใครเอาชนะได้ อยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีเมืองนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยแก้วเก้าชนิดบุรีรมอุดมราชนิเวศ รายล้อมด้วยสิ่งก่อสร้างอันงดงามมหาสถานและสถานที่ที่ยิ่งใหญ่สำคัญ อมรพิมานอวตารสถิตเหมือนกับเมืองที่เทพอวตารลงมาประทับอยู่สักกทัตติยวิษณุกรรมสิทธิ์ซึ่งพระนารายณ์นั้นสั่งให้ท้าววิษณุกรรมนั้นสร้างเมืองนี้ขึ้นมานี่คือความหมายเชื่อ
จริงๆแล้วเนี่ยพระมหากษัตริย์ของเราทุกพระองค์เนี่ยวางแผนไว้ให้เราหมดแล้ว เหมือน หนึ่ง ประเทศไทยต้องมีศาสนาค้ำจุน ซึ่งทุกคนทั่วๆไปคิดว่าเป็นเรื่องสิ่งที่ไม่สำคัญ
ถูก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารวมกันนะอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยคือ ผนึกกำลังจริงๆ
และที่สำคัญเมืองไทยเรามีพระมหากษัตริย์เหมือนร่ม คันใหญ่เราร้อนจากไหนหลบร่ม บางประเทศที่เขาเคยมีระบบมหากษัตริย์แต่พระมหากษัตริย์เขาสูญหายไป
ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ
อาจารย์นุดีนะคะนะคะที่แบบมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดโพนะคะแล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะคะอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ
เช่นกันค่ะ อือฮึ
ที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังแต่ว่าพฤหัสหน้าจะเป็นเรื่องราวของความเป็นสิริมงคลทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับวัดโพ
ใช่
ว่าทำไมถึงวัดโพถึงเป็นวัดที่มีเจดีย์เยอะที่สุด
ค่ะ
ในกรุงเทพ และเรื่องราวต่างๆถึงความวิจิตรงดงามวิลิศมาหรา ของเจดีย์ที่เราเห็นทุกวันนี้เรื่องราวเป็นมายังไงและพระพุทธรูปที่ใหญ่เป็นพระนอนที่มีชื่อเสียง
และงาม
และงามดั่งสวรรค์
ค่ะอันดับต้นๆของโลก
จะเป็นเรื่องราวยังไงติดตามได้วันพฤหัสหน้าความเสริมสิริมงคลกับรายการ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กำลังสนุกก็ต้องหยุดด้วยเวลา แฟนคลับอาจารย์นุดีแอนแนนะจ๊ะ อดใจรอกลับมาแน่เฉลียงกันต่อ ด้วยเลิกษ์ดีๆ วันส่งท้ายปีพฤหัสหน้า Merry Christmas นะจ๊ะ Love you กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ